จบไปแล้วนะครับสำหรับศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบ16ทีมสุดท้ายเลกแรกโอ้ต้องบอกเลยว่าแต่ละทีมมีโอกาสกลับมาในเลข 2 เหมือนกัน และก็มีบางทีมนะครับเรียกว่าเลข2เนี่ยโอ้โหก็เรียกว่างานหนักนะครับกูไม่กลับแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องมารอรุ้นกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละทีมผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบ16ทีมสุดท้ายเลกแรกเราไปที่คู่แรกเลยแล้วกันนะครับเอซีมิลานนะครับเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไป 1-0 โอ้โหต้องบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นทางเอซีมิลานนะครับกุมความได้เปรียบไป 1 ประตูนะครับนัดหน้าก็ไปลุ้นกันว่าสเปอร์นะครับจะกลับมาได้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อเลยนะครับว่านัดหน้าเล่นในบ้านสเปอร์นะครับไม่แน่นะครับสเปอร์อาจกลับมาก็ได้นะครับขอแค่ยิง 2 ลูกก็ไม่โดนยิงเพิ่มก็น่าจะเข้ารอบแล้วนะครับสำหรับสเปอร์นะครับคู่ที่2นะครับเปเชนะครับแพ้คาบ้านให้กับบาเยิร์นมิวนิกไป 1-0 นะครับโอ้โหคู่นี้บอกเลยว่าเปเชนะครับงานหนักนะครับนี่ขนาดเล่นในบ้านตัวเองนะครับยังแพ้บาเยิร์นไป 1-0 แล้วนัดหน้านะครับไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกทางฝั่งของบาเยิร์นก็คุมความได้เปรียบไปแล้ว 1 ประตูงานยากกันนะสำหรับเปเชนะครับก็ต้องรอลุ้นกันว่าเปเชจะ comeback มาได้หรือเปล่าแต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นฝั่งของบาเยิร์นนะครับเข้ารอบไปมากกว่าก็ต้องไปรอดูกันคู่ที่3นะครับคลับบรูซแพ้คาบ้านให้กับเบนฟิก้าไป 2-0 นะครับโอ้โหคู่นี้บอกเลยว่าเบนฟิก้าน่าจะเข้ารอบ win-win แถมนัดหน้าเล่นที่บ้านเบนฟิก้าด้วยนะครับแล้วก็เบนฟิก้าคุมความได้เปรียบไป 2 ประตูเท่ากับว่านัดหน้าถ้าคลับบรูซอยากเข้ารอบนะครับก็ต้องไปยิงเบนฟิก้าถึงถิ่น3ประตูแล้วก็ต้องไม่โดนยิงประตูด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันคู่ที่4นะครับดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเอาชนะเชลซีไป 1-0 โอ้โหต้องบอกว่าคู่นี้นะครับเป็นฝั่งของดอร์ทมุนด์ครับกุมความได้เปรียบไป 1 ประตูส่วนเชลซีนะครับก็มีโอกาสกลับมาเหมือนกันนะครับในนัดหน้านะครับแล้วก็เล่นในบ้านตัวเองด้วยแต่พอมองฟอร์มรวมๆเนี่ยโอ้โหในลีกเนี่ยเชลซีก็เรียกว่าอาการหนักเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราไปเจอดอร์ทมุนด์ในบ้านเนี่ยโอ้โหเรียกว่าต้องยิง 2 ประตูขึ้นไปนะครับแล้วก็ห้ามโดนยิงประตูด้วยนะครับถ้าเชลซีอยากเข้ารอบมาอีกหนึ่งคู่นะครับแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านแพ้กับนาโปลีไป 2-0 โอ้โหต้องบอกเลยว่าคู่นี้นะครับนาโปลีน่าจะเข้ารอบแบบ win-win นะครับแถมนาเล่นบ้านนาโปลีด้วยนะครับแล้วก็คุมความได้เปรียบไป 2 ประตูแล้วก็ฟอร์มโดยรวมนาโปลีตอนนี้นะครับโคตรโหดนะครับในลีกก็จ่าฝูงนะครับแถมในยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกก็เรียกว่าเก็บชัยรัวๆเลยนัดหน้ามองว่านาโปลีน่าจะเข้ารอบนะครับมาอีกหนึ่งคู่นะครับไลซิกนะครับเปิดบ้านเสมอแมนซิตี้ไป 1-1 โอ้โหต้องบอกว่าคู่นี้นะครับเป็นคู่เดียวที่ออกเสมอแล้วนัดหน้าเล่นบ้านแมนซิตี้นะครับแต่ผมเชื่อใจครับยังไงเป๊ปก็สามารถเข้ารอบได้แน่นอนนะครับสถิติเล่นในบ้านแมนซิตี้เนี่ยโอ้โหน่าจะเก็บชัยได้อยู่แล้วครับสำหรับแมนซิตี้นะครับและก็อีกหนึ่งคู่นะครับอินเตอร์นะครับเปิดบ้านชนะปอร์โต้ไป 1-0 โอ้โหก็เรียกว่าเป็นฝั่งของอินเตอร์นะครับกุมความได้เปรียบไป 1 ประตูแล้วนัดหน้าครับไปเจอกันบ้านปอร์โต้นะครับก็ต้องมารอดูกันว่าปอร์โต้จะกลับมาได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันและคู่สุดท้ายนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นคู่ที่ยิงเยอะยิงโหดมากกว่าทุกคู่เลยนั่นก็คือลิเวอร์พูลนะครับแพ้คาบ้านกับเรอัลมาดริดไป 5-2 นะครับโอ้โหเรียกว่าการหนักเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลโดนล่อไปถึง 5 ลูกแถมโดนในแอนฟิลด์ด้วยแล้วนัดหน้านะครับต้องไปเยือนมาดริดนั่นเท่ากับว่าถ้าลิเวอร์พูลนะครับอยากเข้ารอบต้องบุกไปยิงมาดริดถึงถิ่นนะครับ3ประตูอย่างต่ำนะครับเพื่อตีเสมอหรืออยากเข้ารอบเลยก็จะยิง 4 ประตู นะครับแล้วก็ห้ามเสียประตูด้วยนะครับโอ้โหว่าเป็นโจทย์ยากเลยสำหรับลิเวอร์พูลก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับในโลกฟุตบอลอะไรเกิดขึ้นได้นะครับไม่แน่ลิเวอร์พูลอาจจะสร้างปาฏิหาริย์ก็ได้ อันนี้ก็ต้องไปรอดูกันนะครับนั่นเท่ากับว่าตอนนี้นะครับรอบ16ทีมสุดท้ายเลกแรกเนี่ยทีมจากอังกฤษนะครับไม่มีทีมไหนเก็บชัยได้เลยว่าโอ้โหมาปีนี้ทีมจากอังกฤษ drop ไปเยอะเหมือนกัน ส่วนทีมจากซีเรียอานะครับโอ้โหเรียกว่าเก็บชัยทุกทีมเลยนะครับทั้งอินเตอร์เอซีมิลานแล้วก็นาโปลีนะครับเรียกว่าเก็บ win หมดเลย เอาเป็นว่าเราก็มารอลุ้นกันเลกที่2นะครับว่าทีมที่แพ้ไปเนี่ยสามารถกลับมาได้หรือเปล่า โดยจะเตะกันวันที่ 7-8 มีนาคม แล้วก็ 14-15 มีนาคม มารอลุ้นกันว่าทีมจากพรีเมียร์ลีกทีมไหนนะครับจะสามารถผ่านเข้ารอบได้นะครับอันนี้ต้องมารอลุ้นกัน